สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสังกัจจายน์ข้างเม็ดหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่ยับย่นนะครับด้านข้างนี่จะสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำจะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี้ยังพอคมสันชัดเจนอยู่นะครับ ส่วนด้านข้างนี่จะสังเกตเห็นนะครับรอยแตกลานด้านข้าง ส่วนด้านหลังนี่เนื้อหานี่ก็จะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นแตกลานนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่น นะครับเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดทุกท่านให้ชมนะครับค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งเนื้อหานี่ คล้ายๆกับพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ เกตเห็นนะครับเนื้อหาก็จะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆหรือผู้เยี่ยมชมที่ส่งรูปภาพมาให้ในช่องทางเมสเสจนะครับเพจเบญจวรรณเราไม่ดูพระให้ใครนะครับ ท่านไปจับพระมาจากวัดใจหรือราคาจับต้องได้นะครับท่านก็ต้องไปให้คนนั้นเขาดูให้นะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะฟู จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับเกตเห็นนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคำติติงทุกคำติชอบนะครับ สิ่งไหนผมอธิบายเพื่อเป็นแนวทางศึกษานี่ผิดบ้างถูกบ้างนี่ผมต้องกราบ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมจะนำในสิ่งที่ไม่ดีนี่กลับมาพัฒนาในการบรรยาย ข้อเนื้อหานะครับ สังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มคล้ายสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้ท่านศึกษาเนื้อหาจากองค์นี้นะครับ เกตเห็นนะครับมวลสารนี่กากดำนี่เป็นจุดเป็นเม็ดเล็กๆเลยนะครับ พื้นผิวก็จะฟู จะยู่จะยับจะย่นนะครับ ด้านข้างนี้จะสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับ สภาพเจ้าของเก่าใช้มาแบบไม่ช้ำนะครับสังเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ศึกษาเนื้อหานะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้ท่านไปศึกษาให้แน่ชัดให้แน่ใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะ inbox เข้ามาหรือโทรหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ เราแบ่งปันในราคากลางนะครับ ไม่ใช่ราคาดาวอังคารนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวนี่เดิมๆเลยนะครับ ศึกษาเนื้อหาจำเนื้อหาให้ดีนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสังกัจจายน์หลวงปู่ภูวัดอินทร์ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านยามค่ำครับ